มาเป่าก่อนเนาะ
อืม
หนึ่งสองสาม
สอง
ตีพี่เทค
เริ่มก่อน
รีไทายไปนี้
โอเค โปรเทคออกไป
บวกอันนั้นเท่าไหร่9,000 1ขีบวก 9,000 กับ1ขี21,000
ปล่อยปล่อย
2ขี
ปล่อยปล่อย
สองไรนะ
ปล่อย
เปลี่ยน
ขี้เกียจขาดสามใบมือยิ่งไม่ค่อยมี
ไม่มันต้องแสดงนี่วะ จะทำเจียซิสละเปลี่ยนห้า
พลัง
แสดงก็ได้นะ
พลังเอ้ยพลังข้างนี้
แสดงไปแล้ว
เช็คนะ
ใช่สามขี
ไม่เห็นนะไม่เห็นเห็นไม่ทัน
นิวไม่ได้
ฮิว ออแวน
เขาเริ่มก่อน เข้า turn ครับ
แวนยืนเท่าไหร่
ควิกชิล
2-2
สองสองโหหนึ่งสี่
จั่วหนึ่ง ride โคโนทูทิกเกอร์แล้วผ่าน turn ได้จั่วหนึ่งด้วย
อันนี้ ตีข้าง
มาเลย
จั่ว
ตาย
อันนี้ 32 37เอ้ยไม่เกี่ยว 32
ไลท์ควิกชิลจั่ว
โอเค
3-2นะ
ตีแวน
สกิลเมื่อลงเปิดท็อปกอง
โอกาสสามใบ
สามใบ
โอ้โห
เป็นไง
กาด
เทค โอเครีไทายไปนี้ตัวสอง
นะ การเปิด top deck มันก็อย่างนี้แหละ
<laughs> วางแถวหน้าเลย
แต่เวลาได้นะไม่ค่อยจะออกเปิด top อย่างเงี้ยออกจังเลย
8,000 ชี้เดิมไหมเนี่ย
มิดเลย
ยอมแพ้ยอมแพ้มือเน่า
กลัว โอเคเข้า turn
ยอมแพ้
จั่วแล้วก็เข้า ride phase จั่ว
ผมถามพี่เปอร์ให้
เกียร์นี่มันมีของเสริมอะไรออกมาบ้างไหม
เนี่ยมีตัวนี้
อ๋อ
ride skill ลอตเบรก
ทำอะไรได้ขออ่านหน่อย ขออนุญาต
เข้า ride phase จั่ว ใบมือใบหนึ่ง ใบมือใบหนึ่งจั่วหนึ่ง โอเค ตรงนี้จั่วหนึ่ง
เอ้ยเขาลืมปลดล็อก
ปลดล็อกมาแล้วมันน่าว่ะไม่เอาอ่ะตีแวน
<laughs> ตีเลีย
ตีแวน
ไอ้ ฮิวงะไม่ขึ้นเสียดายอยู่
10,000
10,000 ใช่
มันน่าทำไม่ได้อะ
ฮะไอ้ที่เปลี่ยนชื่อเหมือนกับตัวเองอะ เป็นชื่อทั้งบอร์ดอะ
แล้วพี่โอหาย
พี่โอไปหาพี่โอติด
ไม่ได้อยู่มั้ง
จะตายแล้ว
สาว
15,000ก็คือมิด
น่าจะไปตายแล้ว
มิดเลย
วิ่งรอบโรงเรียนแล้วรอบนึงอะ
มิด
ผ่าน
น้อง ต้องเลือกไม่มีอะไรต่อเพราะว่าไม่มีหน้าเหมือนโซจึงสลับกองเล่น
10,000เอ้ยเอาอันนี้ตีก่อน
อ๋อเหรอ
ไอ้เทคถ้าไม่ได้ไอ
13ตีแวน
เอาตัวหน้าซ้ำอ่ะเข้าโซ
13
แล้วก็ข้อสองคือพี่เข้าใจถูกแล้ว
ไม่ป้องกัน ดอกพลังแวน
ต้องบังคับขึ้นมือหนึ่งแล้วที่เหลือจะเข้าโซ
เฮ้ย
โอเคพี่
ก็คือไอ้ตอนนั้นอ่ะยังไงก็ต้องเอา
ความขี้โม้นี่มันอะไรกัน
10,000
หนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็หนึ่งใบเข้าโซ
ได้หนึ่ง
ได้หนึ่ง โอเค
นี่แหละเหตุผลที่ใส่หน้าต่าง
ผ่านเธอเนาะ
ความโมหายไปแล้ว
เพราะผมสับเข้ากองไปแล้ว
นี่ความโม้ในการจิกเกอร์หยุดโลก
ไม่นะมึงเหลือหก ไม่ใช่
ไลท์ลอสเลเจน
โอเคครับ
เมื่อเหลือสี่
ก็ได้แหละมัน เอเวนกลับมันเล่นยาก
ฟอสหนึ่ง
มันที่อะไรไม่รู้
มันเบิร์นฟอร์สได้ไหมนะตัวเนี้ย
เดี๋ยวมันก็มีเซตออเดอร์แล้วไม่ใช่หรอ
ฮะ ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
เซตออเดอร์อะ
เอ้ยได้ดิปั๊มฟอสไง
โอ้ยชาติกว่า
สไตล์ครับ
ผมก็ต้องเงินรอยาว
ได้บวกได้
ขึ้นภาคดีเลยอะกว่าจะได้อะ ก่อนจะได้เซตออเดอร์ภาคดี
ใบนั้นจะเกียรติสูงสินะ
เราก็ยังจะเล่นมาเกสต่อ
เราก็ลงใบนี้มา skill ใบนี้ อันนี้ลงมาบวกได้นะ
รถถังที่นายเล่นผิดนายต้องโดนลงโทษ
คาร์บาสเนี่ยใบเนี้ยของเสริมใหม่
ท่าดีเหรอ
ของเสริม
เออ
โอเค
ใหม่ตัวนี้
อ่า
เดี๋ยวเราเล่นแบลิสมัน
ทิ้งมือแล้ว van บวกได้หนึ่ง
ยังไม่ได้แก้เลยแอสซัสซิน
van บวกหนึ่งได้
ทิ้งการ์ดใบนี้เป็น
ยังนั่งปั่นงานไม่เสร็จ
ทิ้งไตได้โอเค
ใช่คอ
ขอดูก่อนเผื่อจานทักมา
ตีละ
ตีเลียตีเลีย
ตีเลีย <laughs> 10,000ตีเลีย
<laughs> จริงอ่ะ
จริง
จานไม่ทักนะ
ตี van ไม่เข้าเอ้ยเดี๋ยวนะยืน9,000นี่มา
มันยืนเท่ากันยืนหมื่น
ตอนนี้น่าจะขับทัน
ลืมคิดแป๊บคิดแป๊บโทษที10,000 van
ถ้าดีทำอะไรได้
กัดจากมือขอเกตศูนย์จาก
ฮะ ก็แค่แบบไม่ต้องกลัว
อันนี้เป็นเกรด
ไปไหน
สกูเก
ศูนย์
มาเนี่ย
ตเพราะว่า
ใช่ไหม นี่ไงมันเขียนเกรด
ใช้ได้ใช้ได้
เด็กดื้อต้องโดนตี
แล้วก็เข้าโซจั่ว
เด็กดื้อต้องโดนอุกกาบาตตี
ปล่อย
25,000 3ได้
ปล่อย
ปล่อยนะ
เดี๋ยวเราเล่นแบบนี้นะ
3ได้
ฮะมันมีอุกกาบาตด้วย
ก็มันคือ อุกกาบาต
no trigger
ดอทิกเกอร์พลัง <laughs> พลัง
พลังไหน
คาดหวังอะไรอยู่
แวน
หมื่นตีเอ้ยเดี๋ยวนะมัน4 ได้นี่ว่ะอันนี้บอกได้หนึ่งลืม
อันนี้แบบเล่นขำๆนะเล่นขำๆ เซียนเลยแหละ
อุกกาบาตทำอะไรได้
โทษที คีพลังหนึ่ง
ก
สองแดมสอ็งแดม
อุกกาบาตถ้าถูกส่งลง drop จะได้ยิงหนึ่ง
ทีเรีย
จำกัดไหมถ้ามีห้าแดมเราทิ้งอ่ะ
เออแต่
เอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ 20,000
ไม่ยิงเรียหนึ่ง
ใช่มันเข้านะ
20,000 van
อ่า
ยิงแดม
20,000 โทษที
ให้ยิงแดมนี่ตายเลย
ผ่านแล้ว ได้ฟอร์ส
แล้วก็อีกเทคหนึ่งบอกว่าใช้ได้ไม่เกิน16ใบ
จวนได้บันแน่เลย
จะเล่นบันอีกเหรอเธอหน้าเขาดูแล้วเขาน่าจะโม้อ่ะ
เธอหน้าดูแลวจะโม้เลยอะ
ใช่เธอหน้าเขา5ได้
เขา
พี่ภูพี่ตาไว้จะมาทำอะไร
บายได้
โอเคเปลี่ยนมือเสร็จแล้ว
อุ้ยบาย3ใบแล้วเหรอ2ใบ
นี่ไง โอ้ยโอกินเด็ก
เด็กม.1ซะด้วย
นั่นแหละ
ตี
ได้คนนี้เริ่มก่อน
โอเค
ได้แล้วเอากลับบ้านเลย
20,000
อุ้ย
สกิลเมื่อตี
มีของแพงด้วย
อยู่ผมน่าจะแพนคอย
คว่ำหนึ่ง บายคว่ำ
บายนะ
ถ้าบายเกรดสองหรือสูงกว่าได้
บายคว่ำเหรอ
ใช่บายคว่ำ
ที่เริ่มก่อน
ได้โซ
แย่แล้ว
เราทำไมไม่รู้มามันการันตีไลท์เหรอ
ชาร์จ
การันตีไร
ผมมีการันตีได้ไหม
20,000 เนาะ
ใช่
ไม่มี ขนาดพรีเมียมยังไม่มีอะไรใจเย็น
คราวนี้13
จั่ว
ครั้งนี้13
คุ้มที่จะปล่อยป่ะ
ทิ้ง ไหลเทคคนนี้บอกว่าเมื่อลงเปิดเจ็ดหยิบอุกกาบาตไปขึ้นมือ
ไม่ได้ล็อกทิกเกอร์อะ
เนี่ยดีบัฟว่ะ
<laughs>
เนี่ยเราก็ได้อุกกาบาตสี่ใบแล้วผมก็แพ้
ใบเดียว
มา ตีเสร็จมาล็อกได้เหรอ
ยังไงเซฟกว่าวะ
แล้วก็เซตอุกกาบาต skill เมื่อลง soul charge แล้วผ่าน turn
อ้าว
นี่ turn แรกใจเย็น
เราลืมไหนลืมจั่วด้วย พี่ก็ไม่ทักผมเลย
ฮะ
ผมลืมจั่วพี่ก็ไม่ทักผมเลย
ไม่ได้มองก่อนขอโทษขอโทษขอโทษได้ปะล่ะ
อันนี้ตี 13
ตีเลยนะ
ตีแวน 13
ไม่ได้ อภัย0%
เป๊ะ
กับ
ๆ13เป๊ะๆสกิลเมื่อตี
ได้
หยิบหนึ่งใบ เอามา
PG โอเวอร์เรสใส่ได้เหมือนเดิมใช่ไหมพี่สี่ใบ
ล็อกความ อุ้ยตัวนี้อีกแล้ว
ฮะพี่จีโอเวอร์เดท
เห็นตัวนี้แล้ว
ยังไง
สี่ใบเหมือนเดิมใช่ปะ
ประหม่าวะ
ก็ปกตินี้
ความ
ตี13เนาะ
ใช่13
ตอนนี้ยังไม่มีเกรด3 เป็นโซ
ไว้จั่วมันไม่มี quick skill แล้วใช่ไหม
ใช่ไม่มี ก็คือจะเอามาจั่วเฉยๆนั่นแหละ
มีอยู่
มันนี่ไงเอาอันนี้เอ้ยไม่ได้
ปล่อยเลยปล่อยเลย13เอ้ยเดี๋ยวนะ ไม่มีบาร์ลืม
13
ปล่อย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 
ก็เอาโคดิ้งมา
คุยควิกคิว
มันควรมาไลฟ์ตอนนี้ ดีแดมเดียวนะ
มันคือโคดิ้ง
เดิมเดียว
เช็คครับโนทิกเกอร์
ปลดล็อก
8,000
ผ่านปะ
skill เมื่อปลดล็อกความหนึ่งแสดง
ปล่อยปล่อยปล่อย
คิอ่าไม่
เอาขึ้นมือ
โอเคผ่านแล้วเนาะ
ดอ
ใช่
มือกี่ใบ
จั่ว
ขอมือเหลือ4
<laughs> คนละเด็กอะ
เข้าเทิร์น
มือ
มือกี่ใบ
จั่ว
แปด
มือ8เนาะ ลงมาบายดรอป
ทิ้ง ไหล skill คนนี้มาลงมาโซบาส3ตัว1
12 เกต และสไตล์ครับ
บวก5,000มีแค่นี้แหละ
12เกตมันจะได้
คาดหวังอะไรอยู่
อันนี้
อุกกาบาต
ฮะอันนี้เรียกอุกกาบาตได้ด้วยเหรอ โอเคสีม่วง
มันก็แค่อุกกาบาตม่วงที่บอกว่าถ้าจะโดนทิ้งมันถือว่าโดนทิ้ง2 ใบ
บวกไดรบวกคิ และเคาน์เตอร์บาร์2จั่วด้วย สไตล์สกิล
ตีละ 15แวนโง่
ปล่อย
จั่วหนึ่ง
เช็ค
โอ้โหบวกไรบวกขี
ลง ใช่
น้องโดนไป2,500ใช่ไหมเด็กเนี้ย
ตีแล้วครับ
ได้
ไอ้นี่4ใบใช่ไหม
25 แวน 2 ได
สองอันนี้สองแล้วก็ไอตัวเล่นกับโซอีกสี่ใบ
2ไดเลยนะ3 ได2 คี
มาเช็คเลย
ฮะ
2คีนะ
ไม่ไอ
สองทีเออ
3 ได
SVR
ใช่ได้เช็คเลย
ABR
ไดเช็ค
ทั้งหมดเหรอพี่โดนไปหก
คีแวนพลังข้าง
ไม่ใบนี้มี2เหรอ
ตอนนี้3คีนะ
ใช่
ไม่ใช่4เหรอ
สอง
คีแวนพลังข้าง
โอ้โห
ที่เหลือมันอาร์ต
ไม่ต้องถึงบนเทิร์น
คอยธรรมดา อ๋อ เทคชาร์จสอง
ต้องได้ฮิวสักใบหนึ่งอะ
ติดทิกเกอร์จั่วหนึ่ง ไม่อยากให้ติดเลย
เกียร์เอ้ยเชื่อฮิวได้
ฮิว พลังแวน
เฮ้ย พระเจ้ายืนเท่าไหร่2-3เนาะ
ยืนสองสาม
ยังไม่ใช่หรอก
ก็ผมเป็นเทพไฟนอลฮิว
ร้านหนึ่งเปิดท็อปเจ็ด
อ่ะ2-3แวน
โอ้โห
ค่านี้ 30,000ขอแค่0ถ้าจะการจากมือ
เกรดสามสองเกรดสามสองใบ
30,000ขอแค่0
โอ้โหแล้วมันของแค่ศูนย์อะ
ไม่เสพได้นะเสพได้นะ
เอาหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบเข้าโซ
ก็เอาเนี้ยมากาดตรงนี้แล้วก็เสพปะ
ขออนุญาตนะ
อันนี้เข้าโซด้วย
เสพได้แทนเองก็เปลี่ยนเอาเนี้ยมากาดตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยเสพสองข้าง
เอ้า ก็ตอนแรก
เอาอันนี้เข้าโซ
ก่อนที่แกจะตีเขา
ก็
อันนี้ขึ้นมือ
ไม่รู้ไง งั้นเปลี่ยนใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เดี๋ยวมันไว มันไวเกินอย่างเงี้ยอันนี้ตี
ตีเลยครับ
เท่าไหร่
ขอ5,000 ก่อน
9,000 มันยืนหมื่นอีกก็
แล้วก็อันนี้ตีแวนเสพได้
หมื่น
เข้านะ
ไอ้ไว
เข้า
ไวจัดๆเลย
จั่ว
เอ้ยแต่ถ้าเขาเอาไม่เป็นไรแล้วก็อันนี้ตีก็เสพ
เออ
โอเคผ่านละ
เดี๋ยวเกมไวจัด
ทิ้งมาหนึ่ง
เก่งได้บอร์ดขนาดนั้นเลยเหรอ
ไลท์
เรียกอุกกาบาตอีกนะ
พอส
อุกกาบาต skill ของคนนี้มาลงมาเอาอุกกาบาตไม่เกิน2ใบจากใน deck
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ เกียร์ไวกว่าแน็กดา
เข้า
ล็อกแล้วว่ะ
order zone
อ้าวแล้วมันจะออกยังไงอ่ะมันมีทำลายออเดอร์เหรอ
ไลฟ์ฟอร์ด
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
มาเลย
เออแต่เล่นอย่างนี้ก็โอเคมัน
เดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวก็รู้
แล้วพี่จะ retire ผมยังไง
ก็ตึงอยู่เพราะเขาจั่วได้เมสยาไลท์ด้วย
ฮะ
พี่จะ retire ยังไง
ก็ไม่ retire ไง
เรา 15 เกตแล้ว
skill ของอุกกาบาตเมื่อลงมาสามารถ soul charge 1 ได้ไม่ทำถ้าแล้วก็ถ้าลงมาจบความ
ไอ้สี่ขี้
ไม่งั้นเบอร์เกิน
สามารถ vanguard สามารถจั่วได้เลือกจั่วจั่ว2
โคตรเบอร์เลยเกียร์
แปะต่อ
เข้าใจแล้วว่าทำไมเองถึงปล่อยอะ <laughs> เข้าใจแล้ว มือไม่มี trigger เลย
ไลแบบไร trigger อะ
ก็ว่าอยู่ทำไมปล่อย
ลงคนนี้ skill soul blast เอาอุกกาบาตหนึ่งใบจากในหลุมมาแปะ
มันจะมีอุกกาบาตอีกแล้ว ไว้โผล่ปิงปองกันแล้ว
skill Soul Blast สอง top deck
กิวนุ
ตีละ
อะไรวะ trigger ไม่ขึ้นมือเลย
ตี skill คนนี้ counter blast หนึ่งเอาอุกกาบาตกี่ใบก็ได้จากใน order zone ลง
PG อีกใบละ
drop
ไอตอนแรกก็ได้ PG ปะ
เออ
อันนี้ถือว่าลงสองใบสองสี่
ตอนแรกก็ได้ PG
ห้าเอาลงห้าใบเอาลงหนึ่งใบบวก15,000ลงสามใบบวกคี
เศร้า
ลงห้าใบ trigger ออกผลสองเท่า
ที่อะไรเนี่ย
skill Soul Blast
PG ได้ไหม
PG ได้
PG เรียบร้อยแล้ว
ล็อก
เก็บโบลิ่งกลับเข้าที่
ได้ counter charge
เลย
เฮ้ยมีตัวอย่างนี้ด้วยงั้นเหรอ
เช็คนะ
จะเสียหนึ่งโซ
trigger ออกผลสองรอบนะ
ครับช่างมัน
โอเค
คี
แรก phase
คนนี้20,000 คีบวกสอง
20,000 ตี van skill มาตีคว่ำหนึ่ง
เกลือ
เฮ้ยลืมยัดโซจั่ว
อันไหนยัด
13
soul จั่ว
23
ตัวนี้ยัดโซจั่ว
โอเคบายอันนี้เลย
33 33
ไอตอนที่
สาม
อ๋อ
มันตีเสร็จละโทษต้อง
ได้ไม่ไหว
โอเค
บายตัวนี้
บายตัวนี้ 20,000ตี
ฮิว
van
ได้
บายความใช่ไหม
เอากันเพื่อ
ใช่บายความ
พลังแวน
โอ้ยจะเอาไปเสร็จทั้งหน่อย
อันนี้มันนับแค่บายหงายใช่ไหม
ใช่มันนับให้บายหน่อย
จบละ
ผ่าน
มันนับมันนับบายความไม่ได้แล้วเพราะว่าบายความฝั่งตรงข้ามไม่เห็น
ใช่ 2-3
ขอไลท์
protect protect
เล่นตัวตึงดีกว่า
ถ้าเป็นนารู้อะมันจะนับได้
ตี
ดูโซ
skill เมื่อตี soul blast ทิ้งมือ ทิ้งบัน
เอาไปไหนดีวะเนี่ยไม่คุ้มเลยสองใบ
สอง top กอง
อีกแล้วใช่ไหมโอ้อะไรวะ
เฮ้ย อันนี้เขาลืม soul charge
Warning ครับ
ก็ โซไปก่อน
<laughs>
สอง top กองอ๋อยังดียังดียังดี
ฮะ
แล้วก็จั่ว
หนึ่ง
ยังเกมไม่ได้จั่วใช่ไหม
สอง
ใช่ยังไม่ได้จั่วแล้วก็จั่ว
สามถ้ามีในโซนี่นะ
ได้
แป๊บนะแป๊บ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 รู้สึกอุบาท
ตีเท่าไหร่
ตี
โอเคพี่
อันนี้เขาไม่ boost ดีกว่า
อันนี้ผมมีสองใบมันเป็นไฟธรรมดา
ไปตามหาคนอีกสอง
ไม่ควร boost อยู่แล้ว
20,000 20,000ปะ
ใบซะ
20,000เป๊ะ
ไม่มีตังค์
20,000เป๊ะ
หรือไม่ลองไปคุยกับคนที่เรียกคนที่มีชื่อใน
แบงค์ใหญ่
Facebook ว่าเรียกขาของอีกาดูเขาน่าจะมีอยู่
ตี13,000
เพราะเขามีทุกอย่างบนโลกใบนี้
เมื่อตี
ผมสั่งมาไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะอ๋อ
หมอไม่ให้สั่ง
ขออนุญาตเหมือนเดิม
ได้เลย
ใช่ไหมครับน้องเต่า
หยิบตัวตึงลงมาคอสภาพล็อก
สองใบถ้ามีซ้ำ
ตี 13ใช่ปะ
ขึ้นมือ
ใช่ตี13
ขอสองได้ตึงๆสองได้เข้า
กูกำลังนึกอยู่ เที่ยว ลงตัวมือ
คีแวนพลังนี่
โอเคมีตัวลุกใช่ไหม
ใช่ นี่ไงตัวตึง
อุ้ย
ลง
คอร์ดบาร์เหลือเฟือแล้ววะ
ความหนึ่งทิ้งมือหนึ่ง
แล้วไอ้เทคคนนี้เป็น auto ป่ะก่อนนะขออนุญาต
ไม่เป็นแอด
อ๋อเป็นแอปโอเคโอเค
ทิ้งมือ ปลดล็อก
เช็คอันนี้บ้าหนึ่งเปิดท็อปเจ็ด
สมเพศตัวนี้ชิบหายเลย
เป็นไงวะ มันตอกย้ำอยู่บนสนาม
จั่ว
เจ็ด
เวฟ
เลย
จั่ว
เอ้
สามสอง
สี่
ยไม่ใช่แทนเล่น Messiah เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชินกับไอ้การลากออกเกอร์
จั่วสี่เลยเหรอ จั่วสี่
เอาหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบเข้าโซนมีเข้าโซน
คีย์เดียวหมดเลยใช่ไหม
โอ้ยไอ้หลังไป
ใช่คีย์เดียวหมดเลย
ยังไงก็ต้องกันนี่วะ
อันนี้ skill คว่ำหนึ่ง
ยืนผมมาเหรอ
ต้องปล่อยเดี๋ยวมือ
เรื่องเฮ้ย
เมื่อถูกปลดล็อกสองกองถ้าเป็นเกียร์สาม stand van
เฮ้ย
ทิ้งมือสองด้วย
นั่นแหละ
เอาขึ้นมือใช่ไหม
ใช่ขึ้นมือ
นำขึ้นมือถ้าเป็นเกียร์สามทิ้งมือสองงัด van
โอ้แม่เจ้านี่มันแมตช์อะไรกัน Final Hill โดน Messiah สวนโดนอิบุกิสวนแล้ว
ทิ้งมือสอง
ไม่ใช่ว่าอิบุกิมันไปอยู่กับไอ้สาวน้อยเวทมนต์เอมี่แล้วเหรอวะ
งัด van
ไม่ได้ดูภาคนั้นอะ
ลงเคาน์เตอร์บาร์
เชี่ย เฮ้ยแต่มันใช้ skill ซ้ำได้ไหม
ฮะได้ดิ
ชีส
แต่ว่าไอ้ skill ปลดล็อกอะใช้ได้ครั้งเดียว
เลือกแวน
อืม
แต่ว่าเติมมาล็อกได้
กองการ์ดได้รับโซนไม่เกินสามใบ
โอ้ยดีนะกันไว้ ไม่กันนะปล่อยไป dam หนึ่งนี่ลำบากแล้วแหละ
เฮ้ย combo สวย combo สวย
อันนี้ตีสองคีย์ใช่ไหม
เอ้ยตอนที่น้องดูไอ้ตอนแข่งอ่ะ
จำได้เพราะว่าคีย์ให้แบนแล้วพลังหลัง
คือ มันใช้เทคแวนใช่ปะ
ใช่อันเนี้ยจะตีสองคีพลังนี่
ใช่ผมเห็นมันซ้ำสี่ใบเขาก็เลือกไม่ตอนเห็นซ้ำสามใบเขาไม่เอาอะไรขึ้นมือเลยอ่ะเขาแค่ยัดเฉยๆอ่ะบูฟ้าอ่ะ
อย่างนี้ไม่ไหว
ตี
ผมก็เลยงง
ค้นพบคนที่ยังไม่ได้แจ้ง warning ครับ
18สองคี
แข่งรายการเกือบ
โห
รอบรองมั้ง
แป๊บนะคิดแป๊บ18
เขายัดเฉยๆเลยอ่ะ
อ่ะ2ได้
เออน้องได้ไปดูคอมเมนต์ปะ
ฮะ
เขาเชื่อว่าน่าจะมีคอมเมนต์ที่บอกว่าเล่นผิดอยู่
โอเค
33
เพราะว่าไปดูแข่งรอบอันนั้นมา
คิดว่านะคิดว่า
โอเครวมกันไม่เกิน300ยัดโซ่
ขึ้นมือยังขึ้นมือยัง
ไม่มี
ตี
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
อันนี้ ใจเย็นใจเย็น
อู้หลอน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 โทษโทษ
อ่า
มันยัดบ่อยพี่ไอ้ตัวสามใบอ่ะ
45,000
ค่าเนี้ย
ก็มันเป็นเด็กหาเซตอะเออ
พอๆกันไหม
ข้างนี้
คีย์เดียว
ยัด
อันนี้
หมดเลย
จนหลอน
20,000 35,000อันนี้43,000 45,000
ปล่อยเลย
ขาดอีกใบเดียว แล้วมือมันแย่
43,000
พีจี
จบ turn
ฉันขอวน turn ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ลงบวก11,000
ผม stand van แล้วได้อนุญาตให้คุณวน
จั่ว
turn
อนุญาตนะ ลงมาครับเก็บ drop หนึ่ง อุ้ยไม่ได้วะ
มือแม่งหนาจริง combo เมื่อกี้แม่งยังสวยอะ
ไม่ไป
วน turn ไม่ได้วะมือกี่ใบ
มือ
ถึง10ใช่ไหม
ทางนี้ตีปะ
ใช่10ใบ
เออสองสอง
ก็นะ อัตราส่วน
โอกาสดาเมจเช็คคีออแวน คีบวกหมื่นเหมือนเดิม
ใช่ เก็บเกรดสี่กับโตสองจั่ว
เจ็บกินรีไทายไปนี้เฮ้ยรีไทายอันนี้
จั่วหนึ่ง
ตัวสอง
เดี๋ยวนะโทษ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 
โซเกิน10อยู่แล้วพี่
กี่ใบวะ
อืม
เกรดห้าก็ไม่บายด้วยนะ
เอาเข้าโซโว้ย
15 เป๊ะ
ฮะ
เอาเข้าโซโว้ย
ขาด4เกรด
โอเคช่างมัน
เฮ้ยขาด4เกรด
จั่วสองนะ อ่านแล้วนะ
อืมแล้วก็แบบมันกดตอนตีเลยไม่ใช่กดตอนไอ้
ลงมาบายมือใบหนึ่ง
นั้น
ดีไหมวะ
ใบเกรดสี่
กำลังหน้าโม่อยู่
บายจั่ว
17,000ในโซนมีเกียร์สาม PG
และก็
บวก22,000หนึ่งคีเป็น
stride
ขออนุญาตนะ
สามสี่ได้พี่เอาไปเลยอ่าน
stride อย่างนี้ อันนี้เกรดเพิ่มสอง
ถ้าตรงนี้ผิดอีกผมก็งงละ
stride เอ้ยเดี๋ยวนะ
เกรดสามเป็นตัวเราสองใบหรือมากกว่า
นี่ไงยัดเต็มโซเลยเกียร์สามอะ
หมดบอร์ดหมดมือเลย
อ๋อเลือกด้วยการของตัวเองได้โอเค
ได้
ลงมาทุกใบบวกหมื่น
เลือกได้หมดเลยบวก 22,000
แล้วก็
PG ได้ไหมนะ
34,000 37,000 สอง
PG ได้ตัวเองบอกได้บอกที
อ๋อ
PG
PG ไม่ได้แย่เลย
ได้
อดวน turn เลยแม่งขาด
เช็คดอพลังข้างจั่ว
สองเกรดเอง เออ ใช่ มันมีค่าเท่ากันนะตายไปอย่างนั้นแหละแล้วก็ตีเลย
ตี สามสอง
ปล่อย damage check
30,000
จบ
สองได้ไอ้สามได้สองขีด
มันเอาตัวเองป่ะ อ๋อไม่มันตอนตี vanguard
ใช่ตอนตี
ต้องเอาไม่ตอนตีต้องกดเลยไม่ใช่ว่าแบบตอนจบการต่อสู้
รีบปล่อยเกิน
ทิ้ง
ฮะ
รีบปล่อยเกินผมยังไม่เข้าโซเลย
ได้นะ
PG
อ๋อไม่ก็เห็นน้อง
ใช่
ได้เช็ค
จับการ์ดสองใบแล้วอะ
ลืม
ฮิว
ฮะ
ใช่
ฮิวไม่ได้
ง่าฮ่าฮ่า
พลังข้างนี้
ไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยวนะไอ้สองใบนี่มา
ดอ
ได้เช็คหรืออะไรอะ
จวนหนึ่งลง
เข้าโซจั่วไง
พลังข้างนี้ ซ้ายขวาอย่างละหมื่น
ไม่มันต้องตอนตีเลย
มือสี่ใบเหรอ
มันกดตอนจบการต่อสู้ไม่ได้
มือห้าใบจวดได้ดอ
อ๋อ
ช่างมัน
อีเหี้ยมัน
เลือก
18 23
จบฟรีนี่หว่าไอ้เหี้ย
นั่นแหละเข้าโซไปแล้ว
33
ฮะตัวไหน
33เป็น
เอ้ยเกียร์ศูนย์ไง
53,000 คีดเดียว
อ๋อเอาเกศูนย์โอเคโอเคโอเคโทษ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 
ทุกใบบวกหมื่น
อุ้ย
ขอโทษ
คีดเดียว
มันแรงอยู่เนาะ
นี่แบบจะต้องรู้ช้ากันอย่างเดียว
คีดเดียว
อันนี้ข้างนี้เท่าไหร่
ขอโทษ
เออพี่ผมเข้าเกียร์ศูนย์ไปแล้ว ตอนที่แล้วเกียร์สอง
ค่านี้มัน
Persona ไรจั่ว
ไม่ให้อะไรได้ไหมอะ
จะแรงกว่า5,000 ก็จะเป็น 58,000 53,000
แม่งเรียกอุกกาบาต
53,000 58,000
58,000 คีดเดียวหมดเลย
นั่นแหละพี่
เพราะว่าได้อย่างละคี
ผมเลยไม่อยากคอเรียไง
เฮ้ย ไม่พอนะทำเป็นเล่น
เดี๋ยวมันจะตูมตามตูมตามแล้วแล้วก็จะมีคีบวก
ไหวไหม
เอาไปเดียวมา
เทคคีคูณสองด้วย
ทำเป็นเล่นไป
PG PG มีไหม PG
เอามาแปะ ตัดปะ
มันโอเวอร์แบบนี้ทุกเด็กเลยเหรอพี่โอเวอร์เดทอะ
ก็ไม่เชิงเอามือมาแปะลง
ได้ผล
ตนาขอนับดีๆก่อน18 23 ใช่ 53,000อันนี้ทุกใบบวกหมื่น
อืม รับมาแล้ว
โซบาร์
มันก็ได้มารับเหมือนกัน
แป๊บนึงนะ
เอาออเดอร์หนึ่งใบจากในหลุมมาแปะ แปะ
53 58
โซชาร์จ ตีละ
53,000 58,000เนาะ
ตี คาร์บาร์
ใช่ ถ้าปล่อยก็ต้องปล่อยนี้แล้วก็ถ้าได้ฮิวก็อันนี้จะเบา
จานเจมไปครับช่างมัน
ยิงห้า
ถ้ากันไม่พอนะ
บวก15บอกคี
15 เลย
ก็อันนี้ตี
PG มันอยู่บนสนามของนายหมดแล้วมหาเทพ
<laughs> ใช่ PG
สองคี
มหาเทพลิงก์ <laughs> เอาเรื่องว่ะ
แล้วก็รีไทายคนนี้ด้วย